แฮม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  สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ryo adventure กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเกม Hungry Shark นะครับ ถึงจะไม่ใช่เกม Roblox แต่วันนี้ผมต้องเล่นเพราะว่า เกิดข้อผิดพลาดในการตัดต่อคลิปที่สนุกสุดของ Roblox นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถเอาคลิปมาได้มา วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ โอ้ Tiger Shark ผมได้ Tiger Shark แล้วครับ มันเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันรอแป๊บนึงนะครับ วิธีเล่นก็คือเราจะเป็นปลาฉลามตัวไหนก็ได้นี่แหละ แล้วเราก็แค่ กิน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 ทุกอย่างไปนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่กินได้แต่ละตัว ไซส์ฉลามแต่ละตัวแต่ละไซส์ก็จะสามารถกินไม่เหมือนกัน ถ้าตัวใหญ่กินได้ทุกอย่างแน่นอน แต่บางตัวตัวเล็กกินอะไรที่แบบมีพิษไม่ก็อะไรไม่ได้อะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ กินได้เกือบทุกอย่าง กินฉลามด้วยกันเองได้ กินคนได้ แล้วก็กินพวกแมงกะพรุนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กก็จะกินไม่ได้ อุ๊ย ค้างค้างค้างโทษทีโทษทีค้างแป๊บหนึ่ง ค้าง ค้าง โอ้ค้างมาก ค้างมาก โทษทีครับ เน็ตกระตุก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  แล้วข้างล่างก็จะมีโกรัสกับเมกานะครับ ไว้ สำหรับทำให้ แบบได้เงินเยอะขึ้น อันนี้ขยะมันจะทำให้ เลือดลดลง เลือดก็จะอยู่ข้างบน ยิ่งกินเลือดยิ่งเพิ่ม มาเราแอบไปกิน คนข้างบนกันไหม นี่คนอ้วนกินก่อน คนอ้วน คนผู้หญิงผู้ชายกินหมด โอ้โห และทุกคนก็คงไม่เคยเห็นสิ่งนี้แหละครับ ปลาฉลามขึ้นบก กินนกข้างบนบก อย่างที่ โทษทีโทษที เมื่อกี้ หลุดไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยทำคลิปใหม่ เพราะว่าตอนแรกนะครับ บันทึกการหน้าจอหมดพื้นที่จัดเก็บเต็ม โอเค แต่ถึงจะมันก็ไม่เห็นมีอะไรมากนะครับ โอเค เราดูต่อกันดีกว่า ถ้าเราเลือดหมดก็คือเหมือนโดนโจมตีไม่ก็แบบ ตายนะครับ ยิ่งขึ้นบกเลือดจะยิ่งลดเอ้ย เลือดกำลังลด ไม่ เรากำลังจะตายแบบช้าๆ ไม่สิ13 12เราต้องรีบกินข้าว ไม่ระเบิดระเบิด เจ้าพวกนั้น ยังประทังชีวิตได้ จะตายแล้ว ตายเผลอกินขยะเข้าไป ผมไม่ช่วยหรอก โทษที มา เอาใหม่ เริ่มกันใหม่นะ โอ้ ครั้งนี้เราจะใช้ตัวนี้กันนะครับ เจ้าปลาฉลามยาว เป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่ โอ้ เรามาอยู่ใน ด่านของ หิมะนะครับ มาไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวสิจะเป็นยังไง ดีแน่นอน 100% โอ้ ผมก็เคยเล่นอันนี้ครั้งแรก เพนกวิน แล้วก็ปลาปกติ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไร ยังไม่กินยังไม่กิน โอ้ย แมวน้ำ แมวน้ำ ปลา มาสำรวจก่อน มีปลาปกติ มีคนอินุอิต ชาวอินุอิต แล้วก็มีนกข้างบน นกลงน้ำไม่ได้ อึบอึบ ปลาเยอะมาก เฮ้ย ขยะ เดี๋ยว จับไอ้นี่ อัพ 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 แต่บางตัวจะกินไม่ได้เพราะว่าตัวใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยว อู้ เป็นตัวน้ำแล้วครับ กินปลา อุ้ย เมื่อกี้ปลาวาฬเพชฌฆาตปะเนี่ย เกือบตาย ถ้าจะกินต้องใช้ตัว L นิด L ช้างนะ มันต้องนิด L ชาร์ก กินกินกิน ระวังปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับ มันก็มากินข้าวเหมือนกันนะครับ โอ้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  เกือบตายอีกแล้ว เออโดนทิ่มอีก จะตายแล้ว จบกัน น่ากลัวมากปลาวาฬเพชฌฆาต โอ้
ทำคลิป
โอเค ปะ เอาใหม่ มาเริ่มใหม่ โอ้เอ้ย ไม่ชอบหรอก เอ้ย มา เอาอีกรอบ คราวนี้ต้องทำได้ ต้องทำได้ ต้องทำได้ ไปกินก่อนเลยเพนกวิน ต้องระวังไอ้ตัวแหลมๆด้วยนะ หัวแหลม มา จุ๊บ อ้ำอ้ำอ้ำ ฮัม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 เออฮัม ฮัมฮัม ฮัม ฮัม ฮัมอ๋อโกลัช โกลัชแล้วอ้ำ ไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าโกลัช อู้อู้ โอ้ ไม่กล้าไม่กล้าโอ้โห กินทุกอย่างกินทุกอย่าง หมดแล้ว โอ้ โหเมื่อกี้ เอ้ยตัวนั้นอีกแล้ว ตัวนั้นอีกแล้ว โอ้หิวจัดหิวจัด อุ้ย มันกินตัวข้างบนหมดเลยอ่ะ โอ้ เออ เฮ้ย มา เอาใหม่ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย ไอตัวปลานั่น ตรงนี้ขยะเยอะ โดนทิ่ม โอ้ โดนทิ่ม โดนทิ่ม ทำไมค้าง เป็นอันนี้ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คิดว่าตาย อุ๊ย เออ of the food โอ้ย ไม่นะ ถ้าจะฆ่าไอ้ตัวนั้นต้องใช้ฉลามที่มัน M โอ้ย ไม่มีอะไรที่ช่วยได้เลยเหรอ เออ เอาอีตัวนี้มันจะให้แม็กเลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god ไม่ เดี๋ยวนะ ลองดูตัวอื่นก่อนดีกว่า ตัวนี้จะลองดีไหม หรือตัวนี้ดี ตัวนี้ไหม หรือตัวนี้ หรือ ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน ลองเลือกหนึ่งตัวอ้วน ลองกินดูกินอะไรได้บ้างนะครับ มา เพนกวิน กินเข้าไปเลยครับ อ้ำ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 แมวน้ำ ทำไมมันดูวิ่งไม่เร็วเฮ้ยจับไม่ได้สักตัว เออ ก็จะกินได้ มาสิ ขอบคุณ มาอีก อับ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 โอ้ย ตัวนี้ทิ่ม โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บมาก เจ็บ เจ็บสุดๆเลย ทำไงดี มา เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ย แถวนี้ปลาเยอะมาก โกลัชจะพร้อมแล้ว ขออีกตัว ดีใจเถอะ ที่จะได้เป็นโกลัช กินไม่ได้เหรอ ไม่น่าได้ ต้องใช้นิดเอลชาร์ก ต้องนิดเอลชาร์กแล้วเฮ้ย โกลัชจะหมดแล้ว โอ้ หมด มา ต่อ โอ้ กินปู อันนี้มันลมขึ้น ไม่ไม่อึดอึดขึ้นมาก่อน ขึ้นมาถ้าครั้งนี้ตายก็จบคลิปเลยแล้วกัน มันไม่ได้สนุกขนาดนั้นแหละ อึบ มา โดนทิ่มอีกแล้ว จะโดนทิ่มรัวๆไม่ได้นะ มันจะตายแล้ว โอ้ อย่านะ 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 เอื้อ จะตายแล้ว เอื้อ จบ โอ้ยดีตายแล้ว ไม่เซลจบเลย บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็บอกนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกัน